กลางวันแสงจ้า นำพาชีวิต แสงจากดวงอาทิตย์ ทุกทิศเวหา กลางคืนมืดมิด ไกลชิดจันทรา ดาวอยู่คู่ฟ้า เวลาเปลี่ยนแปลง สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้กันหน่วยที่สิบสาม กลางวันกลางคืน เรื่องกลางวันและกลางคืนนะคะ เด็กๆคะ เราไปดูกลางวันก่อนนะคะ เวลากลางวันนะคะ เด็กๆจะสังเกตเห็นอะไรคะบนท้องฟ้า ใช่แล้วค่ะ พระอาทิตย์นั่นเองใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วเวลากลางวันก็จะมีความสว่างนะคะ จากพระอาทิตย์บนท้องฟ้านั่นเองนะคะ ต่อไป ตอนกลางคืนนะคะ เด็กๆ เวลากลางคืนเด็กๆ เห็นอะไรบนท้องฟ้าไหมคะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ พระจันทร์นั่นเองนะคะ เวลากลางคืนนะคะ ก็จะมีความมืดนะคะ และมีหมู่ดาวนะคะ เต็มท้องฟ้านะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆ คุณครูมีแบบฝึกมาให้เด็กๆ ได้ทำกันอยู่สามหน้านะคะ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้วนะคะ เด็กๆ หยิบหนังสือสาระที่สามขึ้นมาเลยค่ะ และเด็กๆ เปิดไปหน้านี้เลยนะคะ หน้านี้นะคะ ให้เด็กๆ เขียนตามรอยปะของ ดวงอาทิตย์นะคะ และระบายสีแดง ใส่รูปภาพดวงอาทิตย์ และภาพข้างล่างให้เด็กๆ ขีดเครื่องหมายถูกใส่ในรูปวงกลมนะคะ ของภาพกิจกรรมที่ ทำในตอนกลางวันนะคะ ข้อที่สองนะคะ อีกหน้าถัดมานะคะ เขาให้เด็กๆ เขียนตามเส้นปะของรูปพระจันทร์นะคะและเด็กๆระบายสีเหลืองนะคะลงในรูปพระจันทร์นะคะให้สวยงามเสร็จแล้วเด็กๆขีดเครื่องหมายถูกนะคะใส่ภาพกิจกรรมที่ทำในตอนกลางคืนนะคะเด็กๆก็ดูภาพและเด็กๆก็ขีดเลือกขีดนะคะ เด็กๆทำได้นะคะ ค่ะต่อไป ใบงานหน้าต่อไปหน้านี้เลยค่ะ หน้านี้นะคะเขาให้เด็กๆวาดภาพกลางวันและกลางคืนนะคะลงในภาพให้ถูกต้องนะคะและระบายสีให้สวยงามนะคะเด็กๆทำได้นะคะ ค่ะคุณครูฝากให้ผู้ปกครองสอนการบ้านน้องเพิ่มเติมด้วยนะคะ และเด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีๆนะคะ สุดท้ายคุณครูฝากไว้เพียงแค่นี้แล้วเราจะมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ